ส่วนข่าวต่อไปค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันบ้างโหเมื่อกี้ฟังเรื่องเมื่อกี้แล้วขนลุกไงเปลี่ยนบรรยากาศพาไปเที่ยวกันบ้างค่ะพาไปที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ค่ะ
ครับ
พาคุณผู้ชมไปที่เขาไม้แก้วพิสดารหรือ Amazing เขาไม้แก้วนะคะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้วอำเภอสิเกาจังหวัดตรังที่นี่นะคะเขาทุ่มงบประมาณถึง สี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะสร้างสรรค์เขาไม้แก้วพิสดารก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ยกเอาความงดงามของท้องทะเลอันดามันมาจัดแสดงผ่านภาพวาดสามมิติและประติมากรรมปูนปั้นนะคะบนพื้นที่กว่า ห้า ไร่
ครับ
แล้วก็เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองโดยเขาไม้แก้วพิสดารนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเข้าไปแล้วบรรยากาศเหมือนอยู่ใต้ท้องทะเลลึกเลยค่ะ
โอ้โฮ
ทั้งอาคารขนาดใหญ่หนึ่งหลังด้านในเขาแสดงภาพวาดสามมิติสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางทะเลใน หก จังหวัดอันดามันทั้งตรังกระบี่พังงาภูเก็ตระนองและสตูลเรียกได้ว่ารวบรวมไฮไลท์สำคัญมาไว้ที่อาคารแห่งนี้นอกจากนั้นค่ะด้านนอกเขาก็มีลานแสดงงานประติมากรรมกลางแจ้งแสดงวิวัฒนาการของมนุษย์ค่ะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรวมไปถึงวิวัฒนาการของสัตว์ทะเลวิถีชีวิตเช่นวิวัฒนาการของเจ้าพยูนด้วยล่ะค่ะ
ครับ
โดยสัญลักษณ์ของเขาไม้แก้วพิสดารคือม้าแปดตัวหรือว่าเรียกว่าแปดอาชาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
อ้อ
เขาหมายถึงความสำเร็จจากทุกทิศเพราะเชื่อกันว่าม้าเป็นสัตว์ที่ว่องไวมีพลังเป็นสัญลักษณ์ของตรานักษัตริย์ประจำเมืองตรังในสมัยอดีตส่วนตัวอาคารด้านนอกเขาก็มีการตกแต่งด้วยต้นว่านเพชรหึงนะคะหรือว่านหางช้างก็เป็นกล้วยไม้ท้องถิ่นขนาดใหญ่เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะรู้จักจังหวัดตรังมากขึ้นเอ๊ะจังหวัดตรังมีอะไรน่าสำคัญ ที่สำคัญก็สร้างรายได้ในชุมชนด้วยล่ะค่ะอ่ะ
ครับ
ส่วนใครสนใจนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าไปชมกันได้นะคะที่เขาไม้แก้วพิสดารหรือว่า Amazing เขาไม้แก้วเปิดให้ชมทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นอัตราค่าเข้าชมพี่แบงค์ถูกมากๆเด็กนักเรียนหรือว่าใส่ชุดนักศึกษาไปเนี่ย
ครับ โอ้โฮ
ยี่สิบบาทเท่านั้นเองอ่า
ชุดนักศึกษา เดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปหาก่อน
โอ้แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่แพงพี่แบงค์ไม่ต้องไปหาชุดผู้ใหญ่ห้าสิบบาท
<laughs> อา อ๋อ โอเคๆ
แพงกว่าสามสิบบาทเอง
ครับ
ส่วนชาวต่างชาติร้อยบาทนะคะส่วนใครที่มีลูกมีหลานนะคะส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรหรือว่ามีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปและก็ผู้พิการเข้าชมฟรีไปเลยค่ะ
อื ม เด็กที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตร
โอ
รวม้ไปถึงผู้สูงอายุชมฟรีนะฮะนักศึกษายี่สิบ
ผู้สูงอายุ ช่วงนี้เนาะเออ
บาทนะฮะ
ยี่สิบบาทเองอย่างเราก็ห้าสิบบาทโอ้โหอุดหนุนเขาเนาะเออ
ครับ อ๋อโอเคไม่ต้องหาแล้ว หาแล้วคงไม่เจอ เพราะหลายปีแล้ว ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
<laughs> น่าจะนานมาก <laughs> ค่ะ
<laughs> อ่ะใครว่างเสาร์อาทิตย์นี้ครับ ลองไปเที่ยวชมกันได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไปดูความสวยงามใต้ท้องทะเล จำลองไว้ที่เมืองแห่งนี้นะครับ
โอ้ที่นี่เลย
ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ